ทอมหนึ่งนะครับ ให้เรา ไปหาช่วงที่มีเสียงทอมหนึ่งนะครับ เพลงนี้ผมไม่ค่อยได้ตีทอมหนึ่งตรงนี้ เหมือนเดิมครับ ทำเป็นลูปเหมือนเดิม ทีนี้ทอมเราจะ มาเหมือนเดิมครับ ทอมผมจะใส่ low cut นะครับ ประมาณนี้พอ เหมือนเดิมครับ เราเจอแล้ว สักหนึ่งจุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้มันอ้วนๆกว่านี้หน่อยก็เหมือนเดิมครับทำเหมือน snare เลย อย่าลืมเปลี่ยนเป็น parametric นะครับ เห็นไหมครับ เติมย่าน high นิดนึง ผมจะเลือกเป็น parametric นะครับ ถ้าเป็นพวกทอม เราจะมาหา ย่านหัวมัน เนี่ย นะ เหมือนเดิมครับ ใส่คอมเพรสเซอร์เหมือนเดิม เอาละประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเกตนะครับ ทุกอย่างปรับเหมือนกันหมดเลยนะครับ พวก gate พวกคอมเพรสเซอร์เนี่ย ให้เราดูธรรมชาติของตัวกลองเอา เราเปิดโฮขึ้นมาเหมือนเดิมครับ แล้ว เสียงมันขาดๆให้เราเปิด release ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นธรรมชาติมากขึ้น ประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก ต่อไปทอม2นะครับ เหมือนเดิมครับ ทำคล้ายๆ กันทุกใบเลยนะครับ ดูตามผมเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมจะมีย่านป่องๆ นี่เจอละ เหมือนเดิมครับ นะครับ เสียงกลองจะดีขึ้น อย่างใบนี้ผมได้ยินเสียงหนังที่ มันจะมีเสียงหนังสะเทือนอยู่ครับ เราก็ตัดทิ้งหมดเลย เหมือนเดิมครับ เพิ่มความหนานิดนึง ครับ ทีนี้เรามาใส่ หัวเหมือนเดิมครับ เสียงแหลม เหมือนเดิมครับ คอมเพรสเซอร์ ใส่คอมเพรสเซอร์นะครับ ทำเหมือนกันเลยครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ มันอาจจะไม่ถูกหลัก ของการ mix จริงๆนะครับ แต่ว่า ผมมาแชร์เผื่อใครที่ อยากพอจะทำความเข้าใจกับมันเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็พอทำได้ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิม ทีนี้มันอาจจะเสียงขาดๆหายๆอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ มันจะมีแท็กที่เราจะมาใช้ เติมเอาเพื่อ ทดแทนเสียงที่มันขาดๆหายๆไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไป for tom นะครับ Floor tom นี่ low cut มันนิดนึงพอครับ เพราะว่าเราต้องการย่านเบสมัน เหมือนเดิมครับ floor tom นี่เหมือน floor tom นี่จะคล้ายๆทอม2นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ตรงนี้เหมือนกัน เหมือนเดิมครับ อย่าลืมนะครับ EQ เยอะเกินไปก็ไม่ดี เพราะว่ามันจะทำให้ เนื้อเสียงกลองของเรามันหายไปจริงๆ ตรงนี้ เดี๋ยวมันจะไม่มีธรรมชาติของกลองนะครับ เปลี่ยนเป็นพาราเมตริก ต่อไป floor tom นี่ต้องการย่าน low หนักๆนิดนึง เป็น parametric ครับ มาตรงนี้ แคบกว่านี้นิดนึง ผมชอบประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ใส่คอมเพรสเซอร์ gate เหมือนเดิม เห็นไหมครับ จะเป็นหัวกระแทกขึ้นมา ต่อไป gate ก็สำคัญนะครับ ใช้มากไปก็ไม่ดีนะครับ ให้เราดู อยู่ดีครับ เพราะว่าบางทีเราตีมาเบา บางลูกมันจะไม่ออกนะ ให้ดูอารมณ์เพลงของมันด้วยนะครับ ผมชอบประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาดู แท็ก overhead นะครับ overhead นี่เราจะไม่ทำอะไรมันมาก เราจะ low cut ไปเลย ให้คนมาถึงสักประมาณ100ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางที ถ้าเราดึงไปเยอะ มันจะเนื้อแฉเรามันจะไม่ออกนะครับ เพราะว่า บางทีเราซื้อแฉราคาแพงมา เราก็ต้องการให้มันได้เนื้อเสียงที่เราต้องการ เราจะมาดึง High Shelf ขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อความใส เหมือนกันครับ ทั้งสองแท็ก นี่เราลองเปิดทุกแท็กพร้อมกันครับ ลองดู ต่อไปจะเป็นการ pan ซ้ายขวาแล้วก็ balance นะครับ ทอมหนึ่ง เราจะคำนวณจาก การนั่งดูของคนดูนะครับ ทอมหนึ่งจะเป็นใบที่อยู่ขวามือของคนดู เราจะ pan มาขวา อาจจะไม่สุดนะครับ แล้วแต่คนบางคนก็ชอบสุดไปเลย แต่ ผมจะไม่สุดมาก จะเอาประมาณสัก 74 เหมือนกันครับ ทอม2เราจะเยื้องๆมาทางขวานิดนึง แต่ก็ ไม่ถึงกับเยอะเอาสักประมาณ 30 ก็ได้ครับ ต่อไป floor tom floor tom นี่ ดึงมาทางซ้ายมือครับ ให้เท่ากับทอม1เลยก็ได้นะครับ ต่อไป overhead overhead นี่จะสุดนะครับ ทีนี้ให้เราฟัง overhead ว่า มันอยู่ นี้ให้เราฟัง overhead ว่า เสียงอันไหนอยู่ฝั่งไหนนะครับลองฟัง เราลองแพนไปก่อนก็ได้ครับ อย่างนี้เราฟังออกแล้วใช่ไหมครับว่า ตอนนี้เสียง snare มันจะไปอยู่ ซ้ายมือของคนดูนะครับ แต่ตามหลักจริงๆแล้วเสียง snare ต้องอยู่ขวามือของคนดูนะครับ แสดงว่าเรา pan สลับข้างกันแล้วก็ pan ดึงกลับมาใหม่นะครับทีนี้ลองฟังใหม่ ให้เราสังเกตฟังเสียงดีๆนะครับทีนี้เราจะมา balance กัน ลอง balance กันนะครับ ผมขออนุญาตปิดเสียงไมค์สักนิดหนึ่งนะครับ จะได้ยินเสียงชัดขึ้น อย่าลืม hihat นะครับ hihat อยู่ประมาณซ้ายมือคนดูนะครับ เอ้ยขวามือคนดูนะครับ เอียงมาไม่ต้องถึงเยอะก็ได้ครับเอา สักประมาณ 50-60 ก็ได้ครับ snare แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็จะ pan แต่ผมจะไม่ค่อย pan นะครับลองฟัง ประมาณนี้นะครับ กระเดื่องยังจิกไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่จิกขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ครับ บอกไว้ก่อนนะครับ งานไลฟ์กับงานที่อัดมาแล้วเรามา mix แบบนี้ไม่เหมือนกันนะครับ งานไลฟ์มันจะเกิด feedback แน่นอนนะครับ เราต้อง EQ ดีๆ feedback ก็คือการหอนนั่นเองครับ ผมชอบประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นการใส่ reverb นะครับ ใส่เอฟเฟกต์ก่อนนะครับ ให้เราคลิกขวาขึ้นมา แล้วเลือกคำว่า add effect track ที่จริงใส่ที่ track ของแต่ละ track ก็ได้นะครับ แต่ว่า ผม ไม่แนะนำเพราะว่ามันจะ กินเสียง จริงของเราเข้าไปนะครับ มันจะทำให้ เสียงมันออกมาไม่เต็ม ให้เราทำคล้ายๆเหมือน เปิดออกให้นักดนตรีฟังอะไรประมาณนี้ครับ ลอง ทำตามเลยก็ได้ครับ Add Track ทีนี้ ให้เรามาเลือก เอฟเฟกต์ที่เราต้องการนะครับ อย่างของผม ปกติเลือกประจำจะเป็นตัวนี้นะครับ Roomworks SE เลือกคล้ายๆกันเหมือนเรา ใส่พวก plugin ของแต่ละ channel นะครับ ทีนี้ เอฟเฟกต์นี้เราจะให้หางมันยาวๆหน่อย เราจะมาดูตรง Reverb Time นะครับ สักประมาณ 1.70 ก็ได้ครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ Pre Delay นี่ ยิ่งเปิดเยอะ เสียงมันจะตามหลังเยอะนะครับ ให้เรา ธรรมชาติของผมส่วนใหญ่ผมจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเสียงกลองไม่ควรจะ ให้มัน delay จากเสียงจริงมาก เปิด high ขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้มันได้ยินเสียงหัว ทีนี้เราลองมาใส่ track snare กระเดื่องผมจะไม่นิยมใส่นะครับ snare ไม่ต้องใส่มากนะครับ ต่อไปทอมนะครับ ทำเหมือนกันครับ ให้เรามา ลืมบอกให้เราเข้ามาที่ตัว E นะครับ ให้มาดูฝั่งนี้นะครับคำว่า send แล้วก็ให้เรากด ลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ ให้เลือกเป็นเอฟเฟกต์ที่เรา add ไว้นะครับ นี่ อย่างเรา add ไว้มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาปรับความดังประมาณตรงนี้ อย่างนี้ครับ ดังเบา อันนี้ทอมหนึ่งครับ เหมือนเดิมครับ เราก็ loop ไปตรงท่อนที่มันมีเสียง ที่เราต้องการมิกก็ได้ครับ อย่าลืมเปิดนะครับ ถ้าเปิดแล้วมันจะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เรามาดึง mid low ของเอฟเฟกต์ลงนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นเสียงกวนอย่างที่ได้ยินนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีหัวโผล่ขึ้นมาแล้ว แล้วให้เราเพิ่มแหลมขึ้นนะครับ เสียงทอม เอฟเฟกต์ทอมน้อยไปนิดนึง เพิ่มขึ้นมา ผมชอบประมาณนี้ครับ ทีนี้ เราจะดึงเพลงมาใส่ กับที่เราอัดมานะครับ ให้เรา add track ขึ้นมาอีกหนึ่ง track ครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นสเตอริโอนะครับ เพราะว่าเพลงเราจะเป็นสเตอริโอ เราเขียนไว้เลยก็ได้ครับ เพลง เราก็ไปดึงเข้ามา เหมือนเดิมครับ ไปที่ไฟล์ import audio track audio file นะครับ แล้วก็ไปหาไฟล์เพลงเรามา อย่างของผมจะอยู่ ตรงนี้ ผมแปลงไฟล์เอาไว้ เพลงดวงเดือน แล้วก็รอ สักนิดหนึ่ง ทีนี้ให้เราดูเกณฑ์นะครับ ส่วนใหญ่เราดึงเข้ามาเกณฑ์มันจะมากขึ้น ให้เราหุบแท็กนะครับ แล้วก็ มันจะขึ้นสี่เหลี่ยมตรงนี้ ให้เราเบาลง แล้วเราก็มาดูความดัง ทีนี้เราลองเปิดครับว่ามันตรงกันไหม
ที่เงียบเหงาฝากท้อง
ไม่ตรงกัน นี่เราต้องมาเลื่อนให้มันตรงกัน เก็บข้างหน้าไปเลยครับ ตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ให้เรา ขยายขึ้น ให้เราสังเกตดู ให้มันตรงกับ เม็ดแรกที่เราตีลงไปนะครับ ให้มันตรงกัน เห็นไหมมันจะเหลื่อมๆนิดนึง ให้เราขยายเพิ่มขึ้นกันนะครับแล้วก็ดึงมา เตลิดเตลิด ประมาณนี้ครับ คร่าวๆ ทีนี้ แท็กเพลงนะครับ ให้เรา EQ ให้เราเปิด low cut ขึ้นมา เรา จะโซโล่ฟังแค่แท็กเพลงนะครับ เราจะโซโล่ฟังแค่แท็กเพลงนะครับลองฟัง
ดาวโอบกอดเธอแทนฉันที
เห็นไหมครับ มันจะมีย่านเบส ย่านที่เขา mix มาของเพลงเนาะ มันจะ เสียงกลองเสียงอะไรมันจะครบทุกอย่าง ผมแนะนำให้เราตัดเอา low cut มาตัดย่านเบสออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันกวนกับเสียงกระเดื่องเรา ตัดมาก ช่วงตัด ให้ฟังเสียงเบสสายด้วยนะครับ ให้เสียงเบสสายมันยังอยู่ แบบนี้ไม่ควรทำนะครับ ให้มันเหลือประมาณตรงนี้ ประมาณนี้ก็ได้ครับ ทีนี้เราลองเปิดขึ้นมากับแท็กกลองเรา
วันที่เราห่างไกล หัว คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไง
กระเดื่องเบาไปนิดนึง ให้เรามาเพิ่มเกณฑ์ตรงนี้นะครับ
วฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที ก็มันคิดถึงเธอ
อ่ะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแจก multitrack เพลงนี้เอาไว้ ให้ใต้คลิปนี้นะครับ กดโหลดกันได้เลย แล้วลองไป mix ตามได้เลยครับ